สวัสดีครับ ผมอาจารย์sulataan ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ดี หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีสิงห์ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนปี 2568 แป๊บๆก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ปลายปีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเสมอมาในการติดตามคลิปวิดีโอของผมนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีสิงห์จริงหรือไม่ ท่านก็เข้าไปใน Google เลยครับ พิมพ์ keyword คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ และท่านก็พิมพ์ไปเลยครับ วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด กดโอเคไปปุ๊บ ในนั้นจะมีบอกเองครับว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใด ท่านก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นมาฟังคลิปวิดีโอได้ครับ ในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูเป็นเพียงแนวทางพอ และก็อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมจะพยากรณ์ให้ถูกใจใคร 100% นั้นก็คงเป็นไปได้ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2568 จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวประจำตัวนั้นได้โคจรเข้าสู่ภพที่ 3 ในดวงชะตานะครับ จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองมักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงมากขึ้น มักเข้าสังคมบ่อยมากขึ้น บ้างก็เดินทางบ่อยนะครับ รวมถึงบางทีก็มีโอกาสทางด้านการงานเข้ามาได้ครับ แต่หากท่านเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ควรเข้าหาด้วยความนอบน้อม ดาวพุธเป็นดาวการเงินจรร่วมกับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่าน หากท่านมีธุรกิจเป็นของตนเองก็เรียกได้ว่าการค้าของตัวท่านเองนั้นก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปได้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวจรร่วมกับดาวพระอังคาร ก็จึงเป็นช่วงที่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านมักจะต้องเหน็ดเหนื่อยมักจะมีเรื่องให้ต้องฟันฝ่า แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนและก็ให้คุณมากขึ้น บางท่านก็มักจะมีโอกาสที่จะเดินทางไกลในระยะนั้นได้ครับ ความก้าวหน้าในชีวิตก็นับว่ายังดี ในด้านสุขภาพของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีมฤตยูอังคาร จรมากุมเล็งดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับ จึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีสิงห์นั้นต้องระวังอุบัติเหตุบาดเจ็บเจ็บตัว รวมถึงบางทีท่านอาจจะเจ็บป่วยได้ด้วยครับ บางท่านก็มักจะมีเรื่องขัดแย้งภายในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง ระวังเรื่องรถเรื่องทรัพย์สิน ต่อไปนะครับจะเป็นวาสนาในเรื่องของการเงินของลัคนาราศีสิงห์ ดวงชะตาของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของท่านคืออาทิตย์โคจรร่วมกับดาวพุธการเงิน จึงส่งผลทำให้ท่านยังมีเงินเข้ามาท่านยังมีช่องทางในการที่จะหาเงินแต่ดาวพระอังคารนั้นเรียกได้ว่าเป็นดาวบาปเคราะห์โคจรนำหน้าดาวพุธการเงินจึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีสิงห์นั้นท่านมักมีภาระรายจ่ายทางด้านการเงินที่มากอยู่เป็นเรื่องธรรมดาครับในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวพุธเป็นดาวการเงินจะโคจรเป็นวินาศของดาวประจำตัวท่านจึงส่งผลทำให้ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านต้องระวังมีภาระรายจ่ายเข้ามาบางทีข้าวของเสียหายหรือแม้กระทั่งของหายก็ได้นะครับท่านจะต้องดูแลทรัพย์สินท่านให้ดีๆแต่อย่างน้อยในเดือนนี้ท่านก็ยังสามารถที่จะมีโชคทางด้านการเงินแบบฟลุกๆได้ด้วยครับต่อไปนี้จะเป็นเรื่องความรักของลัคนาราศีสิงห์สำหรับท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับดาวบาปเคราะห์ได้พาดผ่านพบคู่ครองท่านนะครับถึง5ราศีจึงส่งผลทำให้คู่ครองของตัวท่านเองนั้นมักจะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือบางทีอาจจะหมายถึงว่าคู่ครองของท่านกำลังสุขภาพไม่ดีบางทีเจ็บป่วยได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกความสุขความสมหวังทางด้านความรักอย่างน้อยถือว่ายังมีความรักนั้นก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปได้แต่พอเข้าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนั้นย้ายราศีครับตัวท่านเองต้องระวังการขัดแย้งทางด้านความรักที่มากขึ้นบางทีมักมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะกันแบบไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนอารมณ์ท่านก็มักจะร้อนแล้วก็หงุดหงิดง่ายจึงเป็นช่วงที่ตัวท่านเองนั้นจะต้องมีสติเอาไว้ให้มากบางท่านก็มักจะไปขัดแย้งกับคู่ครองเพราะเรื่องคนอื่นก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องภายนอกฉะนั้นตัวท่านเองนะครับไฟในอย่านำออกไฟนอกก็อย่านำเข้าครับสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนะครับหากท่านจะรักใครหรือชอบใครสักคนในระยะนี้โดยมากนะครับก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นเข้าหาในช่วงครึ่งเดือนแรกเพราะในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นยังเป็นจังหวะที่ท่านยังพอมีโชคทางด้านความรักแต่ความสัมพันธ์ในระยะยาวก็อาจจะไม่ดีและก็ไม่แน่นอนโดยมากมักจะเป็นรักที่ยังฉาบฉวยยังเป็นรักที่ยังเอาแน่เอานอนไปได้ฉะนั้นก็ขอให้ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ท่านอย่าไปยึดติดทางด้านความรักมากเพราะอาจจะทำให้ตัวท่านเองนั้นร้อนใจแล้วก็มักหัวเสียได้ครับสำหรับลัคนาราศีสิงห์นั้นก็คงมีเพียงเท่านี้